วันนี้มีนิทานเรื่องจดหมายจากยมพบาล วันหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน และเมื่อเธอได้พบกับท่านยมพบาล เธอพูดว่า ท่านคะ ดิฉันยังไม่อยากตาย ดิฉันมีภาระที่จะต้องไปสะสาง เรื่องของการทำงาน เรื่องของการโอนเงิน เรื่องของการแบ่งมรดกให้ลูกๆ และยังจะต้องไปทวงหนี้ และมีอีกหลากหลายอย่างที่จะต้องทำ ดิฉันขอกลับไปก่อน1 เดือน และเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นลง ดิฉันจะยอมตายค่ะ ท่านตอบว่าไม่ได้ นางก็ร้องขอต่อว่า ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอกลับไป2 สัปดาห์ ท่านตอบว่าไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอกลับไปเพียง1 สัปดาห์ค่ะ ท่านตอบว่าไม่ได้ เจ้ากลับไปไม่ได้ แม้เพียง1 นาทีเจ้าก็ไม่สามารถกลับไปได้ เธอก็ร้องไห้โฮพร้อมกับพูดว่า ทำไมฉันจึงกลับไปไม่ได้ ทำไมฉันขอแค่นี้จึงให้ฉันไม่ได้ ท่านจึงบอกว่า ข้าได้ส่งจดหมายแจ้งเตือนเจ้าไปหลายครั้ง ดิฉันไม่เคยได้รับจดหมาย ดิฉันไม่รู้เรื่องจดหมายอะไรเลยเจ้าค่ะ เธอตอบ ท่านบอกว่า จดหมายที่เราแจ้งเตือนเราไป ไม่ว่าจะเป็นผมที่งอก การปวดเข่า การปวดฟัน การเจ็บป่วยต่างๆ ที่ส่งสัญญาณให้เจ้ารู้ว่า เจ้าถึงเวลาที่ใกล้จะตาย เจ้าจะได้วางแผน ปล่อยวาง และเลิกงก ที่สำคัญไม่ประมาท และถ้าเสียชีวิตลงจะไม่เป็นกังวลมาขอร้องเพื่อที่จะกลับไปแก้ปัญหาต่างๆ อย่างเช่นที่เจ้าทำอยู่ ทุกท่านคะ วันนี้เราได้รับจดหมายแจ้งเตือนจากท่านยมพบาลหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นฉบับเดียว 2 ฉบับ หรือ 3 ฉบับ 4 ฉบับก็ตาม ถ้าเราเตรียมการอย่างดี เราจะมีความสุขกับการที่เราจะไปอยู่ในอีกภพหนึ่งค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าระหว่างพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อนกันค่ะ